สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับแม่ขวัญอีกเหมือนเคยนะคะ หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วสวดมนต์เรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็หลังจากที่แม่ขวัญทำสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ทุกครั้งนะคะเราก็จะแผ่เมตตานะคะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ให้กับตายายญาติพี่น้องนะคะ แล้วก็ที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือแผ่เมตตาให้กับตัวเองนะคะ การแผ่เมตตาให้กับตัวเองจะดียังไงก็จะช่วยให้ชีวิตของเรานะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าราบรื่นนะคะ ในทุกๆวันนะคะ และก็สิ่งสำคัญคืออย่าลืม อย่าลืมที่จะแผ่เมตตา <coughs> ให้กับเทวดาประจำตัวตนของเรานะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองบ้านเรือนของเราด้วยนะคะ และแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเราค่ะ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ได้รับอำนาจบุญเนาะ และก็ขออโหสิกรรมเขาในสิ่งที่ทำไปในชาติต่างๆที่เราไม่รู้ว่าเราทำอะไรไปนี่ก่อนหน้านั้นก็ขออโหสิกรรมให้เขาเพื่อให้ชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตไม่ติดขัดใดๆนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ พอทำเรียบร้อยนะคะ เราก็อย่าลืมกรวดน้ำด้วยน้ำบริสุทธิ์ลงบนดินนะคะ เพื่อให้เขารับเอาส่วนบุญกุศลนะคะ ที่เราทำให้เขานะคะ ไปแล้วก็ทุกๆครั้งที่เราทำเสร็จเราจะรู้สึกว่าจิตใจเราสงบขึ้น จะรู้สึกว่าเรามีสมาธิเพิ่มขึ้น เรารู้จักให้อภัยกับคนรอบข้างมากขึ้นนะคะ มันก็จะเป็นสิ่งดีกับตัวเราด้วย และเราก็จะมีสติทุกครั้งในการย่างก้าวดำเนินชีวิตนะคะ ก็ควรทำเป็นประจำนะคะ ในสิ่งนี้เนาะและทุกๆครั้งนะคะ ที่ทำบุญเสร็จในใจนะคะ ของแม่ขวัญส่วนใหญ่ก็จะอธิษฐาน สิ่งนี้ก็คือขอให้ดวงตาเปิดทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ เพื่อนๆค่ะ สิ่งนี้ก็จะทำให้เราดำเนินชีวิตนะคะ ได้ง่ายนะคะ แล้วก็เข้าใจชีวิตได้มากขึ้นนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอให้มีเงินเหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้ เหลือสร้างกุศล เหลือสร้างทานบารมี สิ่งนี้แม่ขวัญจะกล่าวเป็นประจำนะคะ เพราะว่าทำให้เราเนี่ยมีเงินกิน มีเงินใช้ และก็ขอให้มีเงินได้สร้างกุศลต่อไปเรื่อยๆค่ะ ก็แม่ขวัญก็เอาข้อคิดดีๆนะคะ กับการปฏิบัติตนในวันนี้นะคะ มาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ เอาไปลองทำดูนะคะ ไปลองปฏิบัติ คุณจะสวดบทไหนก็ได้นะคะ ที่คุณต้องการจะสวดนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมนั่งสมาธิสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนาะ อย่าลืม และก็อย่าลืมที่ย้ำกันเลยนะคะ อย่าลืมแผ่เมตตาให้กับตัวเองด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะก็ใครที่ได้เห็นคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ หมั่นทำบุญกันนะคะ สวดมนต์กันนะคะ เพื่อให้เราเนี่ย อย่างน้อยๆเราก็มีความสุขกายสุขใจที่ได้ทำนะคะ และก็ทำให้เรามีสติในการเดินทางในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ ใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ